Isuzu D-Max ครับสี่ประตูยกสูง หนึ่งจุดเก้า เกรด Z ไมล์ หมื่นแปดพัน คันนี้เพิ่งหลุดจองมานะฮะราคาขายเนี่ยบอกเลยหายจากป้ายแดงไปประมาณ สองแสน กว่าเพชรยนต์ผ่อนหมื่นนิดๆเท่านั้นนะครับใครสนใจนะรีบเข้ามาจัดเลยคันนี้ผมเช็คให้แล้วครับเดิมทั้งคันหน้าเดิมท้ายเดิมฝากระโปรงหน้าเดิมฝาท้ายเดิมไฟหน้าไฟท้ายเดิมหมดฟันธงให้ว่าน่าใช้มากเพราะว่าไมล์น้อยไมล์แค่ หมื่นแปดพัน รถสภาพสวยกริบนะฮะนี่คือสภาพที่รถหลุดจองมาแล้วนะรถสวยจริงนะครับพาดูทุกจุดครับทุกฟังก์ชันเหมือนพี่มารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเองนะครับรถสวยพร้อมใช้งานขนาดนี้ใครได้คันนี้ไปบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคามากไมล์ หมื่นแปดพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่น นิดๆนะฮะสนใจดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถครอบครัวมือสองเกรด A by ปานเพชรยนต์นะฮะวันนี้นะครับนำรถหลุดจองมานำเสนอครับตัว Hi-Lander นะครับสี่ประตูยกสูง Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า ตัว Z คันนี้ได้ปี ยี่สิบสอง ครับไมล์แค่แสนแปดบอกเลยว่าฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มครับผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะฮะราคาหายจากป้ายแดงไปประมาณ สองแสน กว่าบาทเลยนะครับและได้เป็นสีดำยกสูงแบบนี้เกียร์ออโต้นะครับใครที่หาอยู่นะบริษัทเพชรยนต์นะครับนำเข้ามานะครับแล้วหลุดจองแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะราคาขายเนี่ยนะครับก็หายจากป้ายแดงไปประมาณ สองแสน กว่านะป้ายแดงขายอยู่ เก้าแสน กว่านะครับเพชรยนต์ขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครสนใจนะฮะเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์แต่นะครับถ้าใครดูคลิปนี้จบผมว่าน่าจะตัดสินใจจองออนไลน์ได้เลยนะเพราะผมพารับชมแบบละเอียดยิบเหมือนพี่มารับชมรถได้ด้วยตนเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับดูฟังก์ชันต่างๆนะฮะดูหัวน็อตทุกจุดดูโครงสร้างนะครับภายนอกภายในทุกอย่างเลยนะครับพาเล่นออปชั่นทุกจุดเลยนะสำหรับคลิปนี้ใครที่อยากได้รถคันนี้ไปใช้งานนะครับรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับน่าใช้มากๆนะครับรถคันนี้พร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะครับใครสนใจรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ทะเบียน ห้าศูนย์สามเก้า นะครับทะเบียนสวยด้วยนะลงท้ายด้วย สามเก้า แบบนี้ยืนยันได้ครับรถคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะหน้าเดิมท้ายเดิมฝากระโปรงหน้าเดิมฝาท้ายเดิมนะครับโลโก้ชัดเจนนะครับรวมถึงไฟหน้าไฟท้ายเดิมหมดสี่ประตูนะครับประตูทั้งสี่บานนะฮะไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนฮะใครที่สนใจนะครับอยากได้รถคันนี้ไปใช้งานนะครับรีบติดต่อสอบถามหาผมได้โดยตรงนะครับที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมปานเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีครับผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota ฮะโอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ หนึ่งสามสามหกเก้า นะฮะใครอ่าหรือว่าจะ add ไลน์นะครับ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง ฮะได้เลยนะนะครับสำหรับคันนี้นะครับหลุดจองมานะครับใครที่สนใจจะจัดไฟแนนซ์นะฮะฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย แต่ถ้าใครประสงค์ที่จะซื้อสดนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะลองเข้ามาทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับสำหรับ สี่ ประตูยกสูงตัว Z นะฮะเรื่องการจัดไฟแนนซ์ครับผมมีประสบการณ์มามากกว่า แปด ปีใครสนใจรีบทักมานะครับมาดูรายละเอียดตัวรถกันนะฮะช่วงแรกผมจะให้ดูภายนอกแบบเจาะลึกก่อนนะครับแล้วก็มาดูภายในนะฮะฟังก์ชันต่างๆรวมถึงนะครับดูภายในเสร็จผมจะพามาดูห้องเครื่องห้องเครื่องดูโครงสร้างโครงสร้างเสร็จเราก็มาสรุปกันนะครับมานะฮะตัวนี้ฝากระโปรงหน้านะครับเหลี่ยมสันคมนะฮะออกแบบแอโรไดนามิกให้ตัวลมวิ่งผ่านตัวรับกับกระจังหน้าได้ดีนะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตรคันนี้ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรต้องขออภัยนะครับไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์เลนครับนะฮะไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีไอ้น้ำครับมีไฟ daytime อยู่ในโคมไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกจะอยู่ด้านข้างตั้งแนวตรงแบบนี้นะถ้าเป็นตัวแนวนอนเนี่ยจะเป็นตัวเตี้ยนะครับกระจังหน้านะฮะออกแบบเป็นสีโครเมียมสลับกับสีเทาดำนะฮะโลโก้อีซูเป็นโครเมียมแบบนี้ทะเบียน ห้าศูนย์สามเก้า นะครับรูรังผึ้งระบายความร้อนใหญ่ๆจุดเชื่อมต่อด้านข้างครับแนบชิดกับตัวรถแบบนี้ครับไม่มีอ้าออกนะโป่งซุ้มล้อครับเหลี่ยมสันคมตัวรถนะฮะชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วครับเป็นสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายแบบนี้ไม่มีรอยปีนฟุตบาทมาเลยแม้แต่เล็กน้อยนะฮะ ตัวปียางนะฮะเดี๋ยวเช็คให้นะตัวนี้ยางน่าจะได้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับยางเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้แล้วเปลี่ยนเป็นแบรนด์หลักด้วยราคายางก็อยู่ประมาณ สองหมื่น บาทนะทั้งสี่เส้นนะครับผมเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับถ้าเป็นยางปียี่สิบสองนะนะครับบันไดด้านข้างครับมีมาให้ตกแต่งเป็นสีดำสลับกับสีบรอนซ์แบบนี้นะครับถัดมาด้านบนนะฮะตัวนี้โลโก้ Highlander มีมาชัดเจนนะครับแล้วก็กระจกมองข้างครับปรับพับเก็บไฟฟ้าครับปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้ไม่แตกไม่ร้าวนะฮะสำหรับกระจกข้างนะครับกระจกด้านข้างฝั่งนี้นะฮะ Security System นะฮะความปลอดภัยขั้นสูงมีมาให้แบบครบเซตนะครับมือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะกุญแจแบบขันนะ jackknife key พร้อมกับตัวมือเปิดเนี่ยได้ในเรื่องของชุดเบ้านะครับกันรอยมาให้แล้วเป็นของ D-Max โดยตรงกันศาสตร์นะครับคันนี้ออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะฮะเรื่องของน้ำมันครับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะสามารถเติมดีเซลนะครับผมดีเซล บี ศูนย์ ถึง บี ยี่สิบ ได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะครับล้อแม็กด้านหลังครับไม่มีเรื่องของปีนฟุตบาทมาแน่นอนครับกันชนท้ายนะฮะด้านท้ายเนี่ยจุดเชื่อมต่อระหว่างกันชนท้ายกับโครงสร้างตัวรถไม่มีร่องรอยของการอ้าออกนะครับก็คือแนบชิดสนิทแบบนี้เลยนะครับไฟท้ายได้ Full แอล อี ดี ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอ้น้ำมีไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกนะฮะอยู่ในโคมเดียวกันโลโก้ Isuzu D-Max ชัดเจนนะครับมือเปิดประตูมือเปิดฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมมีกล้องถอยให้แบบนี้นะครับแล้วก็มีกันชนท้ายที่เป็นแบบ built-in นะครับสองระดับหนึ่ง สองนะฮะขึ้นรถง่ายๆเลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับแล้วมีในเรื่องของโลโก้ Z ดี ดี ไอ Blue Power นะเปิดมาครับ liner ฮะไมล์แค่ หมื่นแปดพัน คันนี้นะแทบจะไม่ผ่านการใช้งานนะครับลองลองดูร่องรอยก่อนนะครับนี่น้องป้ายแดงชัดๆเลยนะนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ราคาหายจากป้ายแดงไปประมาณนะครับ สองแสน กว่าบาทเลยนะครับใครสนใจรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับจุดเชื่อมต่อด้านหลังครับแนบชิดแบบนี้ไม่อ้าออกนะนะครับรถสวยพร้อมใช้งานจริงๆนะครับแม็กนะครับรถสวยจริงนะครับปุ่มโป่งซุ้มล้อนะครับเหลี่ยมสันคมตัวรถครับสวยชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแบบนี้นะครับมือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะฮะรถสวยพร้อมใช้จริงๆนะใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะครับรีบติดต่อมาได้เลยนะโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า นะครับ add ไลน์ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง ครับนะฮะคันนี้ไมล์แค่ หมื่นแปดพัน เท่านั้นนะฮะใครสนใจรีบติดต่อมานะครับ คันนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะสนใจทักมาหาผมได้โดยตรงเลยนะฮะใครอยากได้นะครับไปดูในเรื่องของภายในกันดีกว่านะฮะตัวนี้ให้ดูเรื่องออปชั่นภายในเสร็จนะครับก็จะพาดูห้องเครื่องห้องเครื่องต่อด้วยโครงสร้างกันต่อนะครับเปิดเข้ามาครับแผงประตูด้านข้างจะออกแบบเป็นโทนสีดำแบบนี้ตกแต่งด้วยหุ้มหนังมาแล้วนะฮะที่เป็นสีดำนะครับเดินได้ด้วยเส้นสีเทานะฮะแบบนี้เลยนะครับกระจกนะฮะปรับลดกระจกครับเป็น one touch นะฮะแค่ด้านคนขับเท่านั้นหรือเป็นออโต้แค่ด้านคนขับที่เหลือก็อาจจะเป็นที่กดค้างหน่อยนะครับมี central lock ครับปุ่มล็อกกระจกปุ่มพับกระจกไฟฟ้าปรับองศากระจกมีมาให้ตกแต่งด้วยสีเทาดำครับด้านบนแบบนี้นะฮะมือเปิดประตูเป็นสีบรอนซ์นะครับกุญแจแบบ jackknife key ครับสีน้ำเงินนะฮะอันนี้เราหุ้มหุ้มซิลิโคนมาให้แล้วนะครับ Stop and Go มีมาให้แบบนี้นะครับระบบการลื่นไถลครับไฟสูงต่ำอัตโนมือนะครับมีมาให้เปิดฝาถังน้ำมันเปิดกระโปรงหน้านะครับแป้นเบรกไม่ใช้งานเลยนะไมล์หมื่นแปดเนี่ยน้อยมากๆนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังครับคอนโซลด้านหน้าเป็นแบบหุ้มหนังไม้แล้วเสร็จสับเรียบร้อยนะครับตรงนี้หุ้มหนังเดินได้ด้วยเส้นสีเทานะครับเบาะหนัง Coolmax เทคโนโลยี Coolmax ลดการสะสมความร้อนลดการเมื่อยล้าเวลาขับขี่คันนี้จัดเต็มมาให้นะครับมาดูภายในนิดนึง อ่ะขึ้นรถนะครับสตาร์ทเนาะ นี่เห็นไหมฮะสตาร์ทเครื่องเดินเบามากๆเลยนะครับ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ครับเป็นหน้าจอเดียวกันกับตัวท็อปเลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะตัวนี้เหมือนกันกับตัวท็อปนะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโล เดี๋ยวลดเสียงก่อน เลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย อ๋อ หกร้อยห้าสิบหก กิโลนะครับถือว่าใช้งานน้อยมากๆฝั่งนี้จะเป็นอัตรารอบตรงนี้จะเป็นความร้อนนะฝั่งนี้จะเป็นเกจน้ำมันอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเลขเข็มไมล์นะครับพวงมาลัยหุ้มหนังครับไม่มีช้ำเดินได้ด้วยเส้นสีเทาแบบนี้นะครับแล้วมีปุ่ม multifunction ครับเพิ่มเสียงลดเสียงครับสั่งงานด้วยเสียงนะฮะแล้วก็มีรับสายวางสายกดโหมดต่างๆได้ฝั่งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Cruise Control นะฮะแต่ไม่ได้เป็น Adaptive นะสำหรับคันนี้นะครับสวยจริงนะเฉพาะพวงมาลัยนี่ก็แบบออกแบบได้สวยมากๆนะครับใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามา นะครับโลโก้ Isuzu ชัดเจนนะครับหน้าจอฮะ touch screen สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับแล้วก็ Android Auto ได้ด้วย Mirror Link นะฮะแล้วก็ Miracast ฉายภาพจากมือถือครับเข้ามาในหน้าจอนี้นะครับ Bluetooth รับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะครับถัดลงมาด้านล่างครับจะเป็น Air Manual นะฮะตัวนี้สามารถปรับได้ทันใจปรารถนาเลยพี่นะฮะเราร้อนเราหนาวเราสามารถปรับได้เลยนะครับโดยช่องแอร์นะฮะตรงกลางจะมีสองนะฮะด้านข้างมีอย่างละหนึ่งแบบนี้นะครับอย่างละหนึ่งแบบนี้นะแล้วมีช่องเก็บของด้านล่างนะครับช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับอันนี้มีมาให้ เอ ยู เอ็กซ์ มีมาให้นะฮะตรงนี้จะเป็นที่จุดบุหรี่เก่านะครับมีมาให้เหมือนกันนะครับแล้วที่วางของตรงนี้วางได้สบายๆเกียร์ออโต้ครับมีระบบลงทางลาดชันมี Lipronic นะฮะหรือที่เรียกว่า manual mode คันนี้ก็มีมาให้แบบครบเซตนะฮะมีที่วางแก้วสองช่องนะครับรวมถึงเบรกมือ manual คันนี้มีมาให้แล้วนะฮะในเรื่องของกล่องกล่องเก็บของนะฮะมีให้ถึงสองจุดนะฮะด้านล่างเนี่ยจะเป็นในเรื่องของสำเนาคู่มือด้านบนก็จะเก็บอะไรก็ได้นะครับที่สามารถเก็บได้ปกตินะครับเบาะเทคโนโลยี Coolmax ครับลดการสะสมความร้อนนะฮะกระจกมองหลังคันนี้ตัดแสงอัตโนมือนะครับมีมาให้ม่านบังแดดนะครับฝั่งนี้ยังไม่เอาถุงพลาสติกออกเลยนะครับแต่มีกระจกให้นะมีกระจกให้แบบนี้นะครับเปิดได้นะนะครับถึงฝั่งนี้ด้วยนะฮะมีกระจกให้แบบนี้นะฮะนี่มีไฟส่องสว่างให้ด้วยแม่บ้านชอบแน่เสา เอ ด้วยความเป็นสีเบจนะครับทำให้ได้ในเรื่องของอารมณ์ luxury คนมาด้วยด้านหลังเมารถยากขึ้นนะครับมันทำให้นิ่มนวลนะใครที่สนใจรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับผมไปนั่งด้านหลังให้ดูนะแล้วก็เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันต่อนะครับก็หัวเข่าผมนะฮะจะชนไหมนะครับผมสูงร้อยอ่าเจ็ดสิบแปดนะครับลงรองเท้าและร้อยแปดสิบมีที่จับขึ้นด้วยนะตรงนี้นะครับขึ้นรถง่ายมากนะครับนี่ หัวเข่าไม่ชนนะครับหัวเข่าไม่ชนเบาะจริงๆปรับได้อีกนะเมื่อกี้ผมปรับรีวิวนะครับแล้วก็วิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าครับสวยชัดเจนนะฮะไม่มีรอยขีดข่วนนะครับวิสัยทัศน์มองไปนะสวยจริงนะครับใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะรีบติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้นะครับช่องแอร์มีให้สองช่องในด้านหลังมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับนี่ช่องเสียบ ยู เอส บี ตรงนี้เบาะหนังนะฮะนุ่มมากมีที่พักแขนให้นะครับพักที่พักแขนผมบอกเลยว่านุ่มมากนะฮะนุ่มจริงนะครับใครได้คันนี้ไปนะครับฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทสนใจคันนี้นะครับรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หก เก้า ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านครับมีลำโพงให้ถึงสองจุดนะฮะไปดูในเรื่องของห้องเครื่องกันนะครับดูเม็ดอ่าดูในเรื่องของห้องเครื่องหัวน็อตต่างๆมีน้ำมันเครื่องรั่วไหลไหมแล้วมาดูโครงสร้างกันต่อ เปิดเข้ามาในห้องเครื่องครับห้องเครื่องนะฮะไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลนะฮะหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับสายพาน timing นะฮะเดินเบามากเลยนะครับมาดูก่อนนะฮะตัวนี้นะฮะหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะเคมีภัณฑ์ต่างๆไม่มีรั่วไหลรั่วซึมนะฮะตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะฮะสามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะฮะที่รอบ พันหกร้อย ถึง สองพัน อ่า พันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีบอกเลยว่าแรงเอาเรื่อง เครื่องเดิมโรงงานครับไม่มีรีมง remap มาแน่นอนครับสำหรับคันนี้มาทดลองขับได้นะครับเครื่องยนต์เดินเบามากนะฮะแบตเตอรี่นะฮะผมเช็คให้แล้วนะฮะตรงกับอ่ายังเหลือเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับแต่ถ้าเลยสองปีนะครับผมเปลี่ยนให้เลยนะครับแผ่นเพจนะฮะเช็คให้แล้วตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดนะฮะไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนครับเครื่องเดิมโรงงานนะฮะหัวน็อตทุกจุดครับจุดเชื่อมต่อระหว่างฝาโปรงหน้าโครงสร้างตัวรถครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้นะครับแก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมานะครับไฟหน้าแท้เดิมโรงงานครับจะต้องเป็นของไทยโคอิโตะครับโลโก้ชัดเจนนะฮะไทยโคอิโตะนะหัวน็อตทุกจุดคานบนหม้อน้ำครับไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ไฟหน้าไฟแท้เดิมโรงงานครับไทยโคอิโตะครับโลโก้ชัดเจนหัวน็อตทุกจุดครับแก้มโครงแก้มข้างนะฮะจุดเชื่อมต่อนะฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเหลี่ยมฝากระโปรงหน้าครับชัดเจนไม่มีบิดเบี้ยวซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายความร้อนรูระบายอากาศสักหลาดกันความร้อนอยู่ครบคันนี้พร้อมใช้งานฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทได้คันนี้ไปใช้งานแบบคุ้มๆนะฮะบอกเลยว่าน้องป้ายแดงพ่อเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลพี่นะฮะคันนี้สวยจริงนะครับสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับประกบกันสามแผ่นหนึ่ง สอง สามยืนยันได้นะฮะรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับถ้าตรวจพบเจอนะฮะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะหัวน็อตทุกจุดครับโอเคนะสวยจริงนะฮะนี่นะครับ ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับนี่เห็นไหมฮะใครที่สนใจนะครับนี่พร้อมใช้งานจริงๆนะครับจุดแจ้งเตือนลมยางนะครับหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะใครอยากได้คันนี้ไปใช้นะครับบอกเลยคุ้มนะครับสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับแบบนี้นะฮะประกบกันสามแผ่นยืนยันนะครับว่ารถน่าใช้จริงๆนะฮะมาดูจุดเชื่อมต่อฝาท้ายนะครับจุดเขาเรียกว่าตะเข็บนะฮะนี่ถ้ารถโดนชนมานะตะเข็บมันจะขึ้นสนิมนะครับแล้วก็มันจะไม่สามารถอ่าเชื่อมให้มันเหมือนเดิมได้นะครับนี่ตะเข็บแบบนี้นะครับฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะฮะพวกตะคงตะเข็บอย่างเงี้ยครับมันจะสนิมขึ้นแต่คันนี้ไม่มีนะครับคันนี้ไม่มีและ liner แทบจะไม่ผ่านการใช้งานมารถสวยพร้อมใช้งานขนาดนี้นะครับใครอยากได้รีบมาจัดเลยนะนะครับฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทเลขไมล์หนึ่งหมื่นแปดหมื่นเอ่อหนึ่งหมื่นแปดพันโลนะฮะนี่เห็นไหมฮะหัวน็อตอ่าสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับถ้าพี่ได้คันนี้ไปใช้งานบอกเลยว่าคุ้มคุ้มคุ้มเลยจัดว่าคุ้มเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับสนใจทักหาผมได้โดยตรงผมดูแลเองทุกเคสนะครับโทรมาหาผมผมรับสายเองนะฮะนี่หัวน็อตทุกจุดนะครับนี่ใครอยากให้ผมดูแลนะทักหาผมนะนะครับทักหาผมได้เลยนะนะครับรถสวยพร้อมใช้งานขนาดนี้มีที่เพชรยนต์แล้วไม่หมื่นแปดผ่อนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยได้คันนี้ไปใช้งานนะครับฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะนะครับแล้วก็เดี๋ยวสรุปให้นะครับตัวนี้ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เกรด Z ครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะฮะไม่หมื่นแปดนะฮะฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ราคาขาย หกแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจรีบทักหาผมได้โดยตรงนะครับ ผมจะพาพี่จัดไฟแนนซ์ถ้าใครซื้อสดก็โทรมานะครับ ต่อรองราคาได้นะครับ สนใจรีบติดต่อกลับมานะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะฮะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกวันเลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ